ถ้าพี่ๆกำลังหาลำโพงบลูทูธตัวจบมาจบตัวนี้นะครับ เสียงลั่นเบสแน่นสุดๆกับ MA-V88 นะ พี่ๆดูเรื่องการปรับของเขาก่อนนะ ไม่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 ใช่ปรับแค่แหลมกับเบสนะครับ พี่ๆตัวนี้มีกลางให้ด้วยแล้วก็มี X เบสนะ เพิ่มความแน่นของเบสขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้นะ ลูกเล่นการปรับจัดเต็มแบบนี้จอดิจิตอลบอกพี่ๆตัวใหญ่ด้วยนะครับ จอใหญ่ด้วย แต่พี่ๆต้องแลกด้วยความหนักของเขานะครับสิบกว่าโลแต่เสียงสุดจริงนะบอกพี่ๆเลยนะครับ เสียงดังลั่นมากๆเบสแน่นมากๆนะครับอ่ะให้ดูด้านหลังครับ นี่ นะครับรูซับสองรู กระหึ่มแน่นอนนะครับ พี่ๆมีแบต สิบสอง โวลต์นะ ต้องการเล่นลำโพงตัวนี้นานขึ้นก็ใช้แบต สิบสอง โวลต์พ่วงได้นะครับ มีรูเสียบไมค์เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีรูเสียบกีตาร์ด้วยนะ เอาไปเป็นอ่าเล่นแบบเล่นดนตรีได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วตัวเขาอ่ะมีไมค์ให้พี่ๆอีกแล้วสองครับ ไมค์ลอย ยู เอช เอฟ อีกสองตัวนะครับ มา ถึงเวลาแล้วครับพี่ๆมาลองฟังเสียงของเขากันดีกว่าว่าแน่นแล้วก็ถูกใจพี่ๆแค่ไหนนะครับ ไปครับลำโพง Bluetooth MA-V88 ตัวนี้ครับไปครับ แน่นจริงนะพี่ๆชอบฟังเบสแบบกระแทกกระแทกแน่นๆนะมาตัวนี้เลยนะครับ แล้วรองรับการฟังเพลงของพี่ๆทุกแนวสตริงลูกทุ่งนะครับ ครบจบในบ้านนอกบ้านก็ไม่อายใครครับกับลำโพงตัวนี้นะครับลำโพงบลูทูธดีๆอีกตัวหนึ่งจาก HVGROUP ครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ MA-V88 พี่ๆต้องมีครับ